สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพิซซ่าลบช่วยครับมื้อนี้เฮามาแต่ไปครับพี่สาวครับ มาแต่เมืองกาญนะครับ เลยแวะซื้อเนื้อมาแต่ วัดสะทอง ตลาดวัดสะทองร้อยเอ็ดครับผม ตีมาฮอดตีสี่สิบสี่สิบห้านะครับ ก็เลยสิมาลุยกันมาครับมาเบิ่งเนื้อกันว่าแซ่บปานใดไปครับ เดือกับตีสี่ครับ กินกับข้าวพ่อครับผม นี่ เนื้อเนื้อเสือครับผม เนื้อเสือเนื้อเสือ ทับแซ่บๆครับผม ขอตอนที่ยาวๆน้ำ นี่กินกกสันครับกกสันครับวันนี้ เนื้อ เป็นสิครับกกสัน
เนื้อสันใน
สันใน เนื้อสดๆงามอยู่ดิเนื้อเพิ่น ขายไหมครับ
ขายไหม
ถูกพอชิมให้
เต็มส่วน
รอบแรกเต็มส่วนไปเลยอืม คัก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  เอา ลุย ไม่ได้ครับแซ่บครับ
อืมเกือบครับ
อ่อนนุ่มวะเสียข้าเจ้า เสียเป็นไงครับนุ่มมันหวานดีครับ
นั่นเนื้อกรอบ
เนื้อกรอบเนื้อสดๆเอาจัดเสือก่อนเลย
นี่อะไรไปตั้งไว้อีก
นี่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  เออแซ่บมากครับมา อืม หวานมันมาตรฐานครับ ตีสี่มันเนี่ย อืมชิมตับก่อน อืมตับตอนนี้ไง ห่อเลยนี่นี่ ห่อเลยก็ต้องผักใส่น้ำเล็กน้อย เอาหอมนี่แหละอืมเอา วางใส่ดีๆกับพัน มาครับมา นี่ ตามมาครับ อืม หวานมันแซ่บอ่า มาทานอีหลี มาครับนี่ครับ ข้าวฮ้อนๆใส่กับเสือเถอะนี่เนื้อเสือใส่กับข้าวฮ้อนๆคำใหญ่ๆครับผม ตุยลงไป อืม แซ่บ มันดี นุ่มทุกคนว่า มาครับมาครับ เนื้อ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 สัน สันใน สันในครับวันนี้ มีคำหน่อยๆไปคำหน่อยๆ อืม นุ่ม ใส่อยู่เลยตอนที่สอง อืมตอนที่สอง อืมมาตรฐานแซ่บ
สุดที่เรา
อ่ะสดที่เราครับสันนุ่มๆครับจากกระเพาะอืมกินกันสองคนครับ สามกับผู้ไทยคลิปให้มื้อนี้ ได้ตากล้องไหมครับซ้อมซ้อมซ้อมเอื้อยเจ้าของนี่แหละ ไปครับมาแล้วซ้อมต่อเลย อืม ลุย
ค่อยนอนเก็บขี้ตุ่ม
อืมช่วยหน่อยเกียร์ขี้ตมเป็น เกินว่าเป็นฉายา
ทำไม ทำไมเขา
สมัยเก่าไป คัก นุ่มครับ ยำง่าย โอ้สดๆปีใหม่ ที่มึง
ขนาดซิมนี่
น่าซิมเลยนี่ เต็มส่วนแล้วเนี่ย อืมไป ลุยหลด
อืมพอดีพอดี
มาครับลาบแซ่บๆครับเช้านี้ครับ โอ้ สดแดงๆสดเลือดเลย อืม มาทานครับแซ่บ อืม นุ่มนุ่มนุ่มครับอืม มาทาน นี่ครับ ตับหวานๆครับผม เขาคำยังไง ใส่เข้าไปครับ อืม แซ่บ มาทานแห้ง เนื้อเสือ อืมเด็กกัน จับ เนื้อสันครับใส่เลยสองตอนเลยสันนิ่มๆนุ่มๆ อืม ผักฐานแซ่บหลาย แซ่บๆกันครับ
คุยลาบเลียดกัน
อืมลาบเลือดคุยกันกันละ อืม
อืมแต่ก็
อืมเสือเสือแซ่บด้วยมั้ง แซ่บครับเสือ หวานดี อืม เด็ดๆครับ มันดี แบบนุ่ม ยำพุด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 มาตรฐาน จุตับครับ
บ่กินหลายพอแล้ว
อืมแซ่บหวานจุดๆ จุดเจียวที่หน่อย แซ่บขนาด ดึกๆ ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมื้อนี้ครับเล็กๆน้อยๆครับผมรอบดึกครับก็สิกินบ่ได้หลายน้อยนะครับรอบดึกแต่ว่ากินเอาให้มันได้บรรยากาศครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกินก้อยดึกครับแซ่บๆแล้วกันครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ